วันนี้ผมมองว่าคุณค่าที่ได้วันนี้มันมากกว่าค่า per diem ที่เราได้ ผมได้มีความฝันที่เป็นจริงขึ้นว่าเราจะต้องมีชีของเราเองใน โอ ที เอฟ ที่เป็นลักษณะอย่างนี้ วันนี้เราจัดขึ้นมาเนี่ย บุคลากรของเราใน เจ็ดสิบ คนที่มาวันนี้นะครับ ได้ครับไม่ร้อยก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์ผมว่านี่คือกำไรของบริษัท เรากำลังเดินบริษัทเรากำลังเดินไปที่บันไดขั้นที่ห้านะครับ วันนี้เรา proactive สำหรับพนักงาน แต่ผมเชื่อว่าบริษัทของเรากำลัง generative บอก ซี อี โอ เลยนะครับผม ว่าผม
มีประโยชน์มากครับวันนี้ได้หนึ่งเลยครับ ได้รู้จักพี่ๆทุกคนครับ สองครับได้รู้ครับการเขียน บี บี เอส ได้รู้ความหมายของ เอส เอส ยู ได้รู้ภาวะการเป็นผู้นำโอ้ได้อะไรหลายๆอย่างเยอะเลยครับ และสิ่งสำคัญเลยครับ วันนี้ ขาดไม่ได้เลยครับ วิทยากรครับ วันนี้ เขาเรียกว่า ไม่ทำให้ผมได้ รู้สึกคำว่าง่วงเลยครับ ในการบรรยายครับ สนุกมากครับ ปกติผมจะหลับเกือบทุกคลาสเลยครับ ครับผม ขอบคุณมากครับผม
ครับปรบมือให้น้องเบียร์ดังๆครับ
ผมได้มีโอกาสได้เข้าเวิร์กช็อปหลาย ๆ ที่เนาะ ก็ขอชื่นชมนะครับเวิร์กช็อปนี้เป็นเป็นเวิร์กช็อปที่จัดได้ค่อนข้างดีมากนะครับ มีการ สื่อสารและถ่ายทอดในในในเชิงปฏิบัติ practical มากขึ้น น้อง ๆ ก็ได้ทำความเข้าใจได้ง่ายขึ้น แล้วก็ได้มี exercise นะครับนะครับ ก็คิดว่าจะพยายาม ผลักดันที่จะให้มีsession ต่อ ๆ ไปเนาะเพราะว่าเรายังมีเพื่อนเรานะครับพี่เราน้องเราที่ทำงาน offshore เขาก็ควรจะได้มีโอกาส ที่ได้มาเข้าเวิร์กช็อปได้มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
ก็ก่อนอื่นผมขอขอบคุณท่านวิทยากรครับอาจารย์ชวนแล้วก็พี่ๆในส่วนของ โอ ที เอฟ ชีนะครับที่ให้โอกาสพวกเราได้มาร่วมกิจกรรมดีๆในครั้งนี้ครับผม ผมสัญญากับตัวเองว่าทุกครั้ง ที่พาน้องลงไปทำงาน น้อง ไปสามสิบสองกลับมาครบสามสิบสองแล้วก็กลับบ้านไปหาครอบครัวด้วยความปลอดภัยครับผม ขอเสียงตบมือให้กับท่านวิทยากรแล้วก็พี่ๆ โอ ที เอฟ ชีอีกครั้งครับผมขอบคุณครับ
เรื่องเกี่ยวให้เน้นย้ำเรื่องความปลอดภัยอย่าปล่อยไม่ใช่แบบว่าเราห่างสนามไปนานก็ขึ้นชกใหม่อย่างเงี้ยบางอย่างเราอาจจะลืมไปนะครับมี พี่ชวนเนี่ยมาช่วยย้ำเรื่อง บี บี เอส เรื่อง เอส เอส ยู ยิ่งตอนนี้ก็ยิ่งโปรโมทกัน
แต่ใครจะไปคิดว่าวันหนึ่ง เมื่อผมชะล่าใจเนี่ยนะครับมันทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นแต่เนี่ยทำให้ผมได้ตระหนักถึงเลยว่า เนี่ยครับว่าถ้าสมมติว่า เราแค่ประมาทเพราะเรามองเห็นว่ามันเป็นแค่งานง่ายๆเล็กๆน้อยๆนิดเดียวเอง
ฝากเอาไปใช้ที่หน้างานเนาะเพื่อให้ทุกคนทำงานปลอดภัยกลับบ้านปลอดภัยครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ก็หวังว่ากิจกรรมไม่ว่าจะเวิร์กช็อปหรือช่วง presentation เนี่ยสามารถนำความรู้ตรงนี้ไปปรับปรุงใช้ที่หน้าที่การงาน แล้วก็เป้าหมายสำคัญคืออุบัติเหตุต้องเป็น